นี่คือวิกฤตที่กระทบสุขภาพประชาชนโดยตรง จนถึงขั้นที่โรงพยาบาลต้องปิดประตูต้อนรับผู้ป่วยสิทธิสวัสดิการสุขภาพยอมรับแต่เฉพาะคนที่ยอมจ่ายเอง แต่มาดูกันว่าทางออกคืออะไรและมันจะแก้ปัญหาได้จริงแค่ไหน ในข่าวสุขภาพจากสำนักข่าวบางกอกบิส https://www.bangkokbiznews.com/category/health/public-health เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2568 เวลา 13:52 น.มีรายงานว่าโรงพยาบาล 6 แห่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและนนทบุรีได้เตรียมตัวพร้อมรับผู้ป่วยนอกที่ถือบัตรทอง สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เพื่อทดแทนบริการของโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ซึ่งประกาศหยุดให้บริการเนื่องจากปัญหาค้างจ่ายเงินจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช.ยกเว้นผู้ป่วยที่สมัครใจจ่ายค่ารักษาเองภายใต้โครงการบัตรทองแพลตินัมตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไป จนกว่าจะมีการชำระหนี้ค้างชำระตามที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเรียกร้องหรือบรรลุข้อตกลงในการประนอมหนี้ ทันตแพทย์ชายอรรถพร ลิ้มปัญญาเลิศรองเลขาธิการสปสช.ในตำแหน่งโฆษกขององค์กรนี้ได้เปิดเผยว่าสปสช.ร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุข และกรุงเทพมหานครจัดเตรียมโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขทั้งหมด 5 แห่งเพื่อดูแลผู้ป่วยเหล่านี้ได้แก่ โรงพยาบาลราชวิถี โรงพยาบาลราชวิถี 2 โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า โรงพยาบาลบางกรวย โรงพยาบาลปากเกร็ด นอกจากนี้ยังมีโรงพยาบาลสังกัดกรุงเทพมหานครอีกหนึ่งแห่ง คือโรงพยาบาลบุษราคัมจิตการ อยู่เขตสายไหม ทันตแพทย์ชายอรรถพรอธิบายเพิ่มเติมว่าหากผู้ป่วยบัตรทองของโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเดินทางไปใช้สิทธิ์ที่โรงพยาบาลเหล่านี้แล้วแต่ถูกปฏิเสธ หรือหากผู้ป่วยที่รู้ข่าวนี้แล้วแต่ยังคงจำเป็นต้องรักษาและไม่แน่ใจว่าจะไปที่ไหนสามารถมาที่จุดบริการเฉพาะกิจของสปสช.บริเวณชั้นหนึ่งของโรงแรมจัมโบเทลซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะในช่วงวันที่ 16-24 ตุลาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 08.00 ถึง 15.00 น.หรือโทรสอบถามสายด่วนสปสช.ที่หมายเลข 1330 เพื่อขอคำแนะนำในการใช้สิทธิบัตรทอง โดยที่นี่คุณจะได้รับการประเมินสุขภาพเบื้องต้นจากพยาบาลเพื่อจัดส่งต่อไปยังโรงพยาบาลที่เหมาะสม และเพื่อความสะดวกสบายผู้ป่วยจะมีรถรับส่งจากมูลนิธิเส้นได้มารับไปยังโรงพยาบาลปลายทางด้วย แต่การส่งต่อนี้จะดำเนินการผ่านสายด่วนสปสช. 1330 เท่านั้น ผู้ป่วยไม่สามารถเดินทางไปเองได้โดยตรง ดังนั้นหากคุณไม่สะดวกมาที่ศูนย์บริการเฉพาะกิจคุณก็สามารถโทรสายด่วนนั้นได้เช่นกันเพื่อให้พยาบาลประเมินอาการเบื้องต้นก่อน ที่น่าสนใจยิ่งขึ้นจุดบริการเฉพาะกิจนี้ยังมีพยาบาลจากแอปพลิเคชันคลินิกซึ่งเป็นบริการหาหมอออนไลน์และส่งยาถึงบ้านมาร่วมให้บริการด้วยพยาบาลเหล่านี้จะประเมินอาการเบื้องต้นหากพบว่าเป็นโรคเล็กน้อยผู้ป่วยสามารถเลือกพบแพทย์ผ่านระบบออนไลน์และรอรับยาที่จะถูกจัดส่งตรงถึงบ้านได้ทันทีนี่เป็นตัวอย่างที่ดีของการผสมผสานเทคโนโลยีเพื่อให้การรักษาเข้าถึงง่ายขึ้นสำหรับทุกคน สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมผู้ที่มีสิทธิ์บัตรทองขึ้นตรงกับโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะมีประมาณ 47,000 คนโดยปกติแล้วมีผู้ป่วยนอกมาใช้บริการประมาณ 1% ต่อวันหรือประมาณ 500 คนต่อวันโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะคาดการณ์ว่าตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมนี้จะยังคงมีผู้ป่วยนอกบัตรทองใช้บริการที่นั่นอยู่ 80% หรือประมาณ 400 คนต่อวันในขณะที่อีก 100 คนอาจจะพบความยากลำบากในการพึ่งพาตนเองไม่ได้จากจำนวนทั้งหมด 47,000 คนก็อาจจะมีถึง 10,000 คนที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษและนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองว่าปัญหานี้สะท้อนถึงความไม่สมดุลใน ระบบสุขภาพสาธารณะของเรา แต่มาถึงตรงนี้แล้วมันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้เกิดความเห็นต่างคุณคิดว่าการหยุดบริการของโรงพยาบาลแบบนี้ยุติธรรมกับผู้ป่วยหรือไม่หรือว่ามันเป็นสัญญาณเตือนที่แสดงถึงปัญหาการจัดการงบประมาณของรัฐบางคนอาจโต้แย้งว่ามันเป็นการบังคับให้ระบบปรับปรุงแต่ผู้ป่วยที่ยากไร้ล่ะ ควรให้ความสำคัญกับสิทธิของโรงพยาบาลเองหรือสิทธิในการเข้าถึงการรักษาของประชาชนมากกว่ากัน และส่วนนี้เองที่หลายคนมักมองข้ามการที่รัฐบาลต้องพึ่งพาโรงพยาบาลเอกชนในการเติมเต็มช่องว่างมันจะยั่งยืนหรือไม่ในระยะยาวอยากรู้ความเห็นของ คุณมาคอมเมนต์แบ่งปันทัศนะกันได้เลย เจ้าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับแนวทางนี้หรือมีไอเดียอื่นที่สามารถแก้ไขปัญหาได้ดีกว่านี้